เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
NISSAN X-TRAIL หลุดจองเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมตัวนี้หลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากครับ ก่อนหน้านี้ครับลูกค้าเดิมเนี่ยจองเอาไว้นะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยจัดนั้นไม่ผ่านนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมรถเนี่ยมันหลุดจองมาแล้วนะครับ ถ้าใครเคยสนใจสอบถามเข้ามานะครับ วันนี้มารับชมกันได้เลยครับ มาเพื่อนๆมา ตัวนี้นะครับผมเพิ่งหลุดจองมาเรียบร้อยนะครับผมกับเจ้า NISSAN X-TRAIL นะครับ ตัวนี้ย้ำก่อนเลยว่าเป็นตัวเบนซินนะครับผมไม่ใช่ไฮบริดนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบไฮบริดนะครับคันนี้รีบมาจับไปได้เลยครับ สีแดงแรงฤทธิ์จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า NISSAN X-TRAIL นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ วี ตัว โฟร์ wheel drive นะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้นะครับผมเป็นสีแดงเดิมๆจากโรงงานนะครับรับประกันโครงสร้างครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับและคันนี้นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเองครับไมล์แท้ แปดหมื่น กิโลนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า สามหมื่น กิโลซ่อมศูนย์นิสสันฟรีเลยนะครับเพื่อนๆนะและตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินขนาดเครื่อง สองพัน ซีซีนะครับวันนี้เป็นมือสองเชื่อไหมว่าราคาเนี่ยมันหายไปเยอะมากครับและวันนี้เราขายเพื่อนๆเพียงแค่นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับฟังให้ผิด สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถูกกว่าป้ายแดงเกือบหนึ่งล้านนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถจองต่อเลยครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตครับซื้อเงินผ่อนนะครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ประมาณ เจ็ดพัน บาทครับที่สำคัญคันนี้นะครับผมสามารถผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปีหรือว่าแปดสิบสี่งวดนะครับผมถ่ายรอบคันเลยครับเพื่อนๆมา ตัวนี้นะครับผมเป็นสีแดงเดิมๆจากโรงงานนะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive นะครับสภาพสวยมากภายนอกสีสันเต็มหมดและคันนี้นะครับย้ำเลยว่าสภาพเนี่ยพร้อมปล่อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถทำการจองซ้ำได้เลยครับช่องทางการติดต่อนะครับไม่ยากครับเพียงแค่คุณนะครับกดจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักเข้ามาได้เลยครับเพื่อนนะมาเปิดขึ้นมาเลยครับ โทษครับรถมันล็อกอยู่สักครู่นะครับขอปลดล็อกก่อนนะครับเพื่อนๆนะอ่า โอเค เรียบร้อยนะครับผมมาเปิดขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้นะครับผมได้ฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้านะครับและคันนี้ข้อดีคือคุณได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนั่งได้เจ็ดคนสบายๆครับตอนนี้นะครับเบาะเนี่ยเราพับให้ดูนะครับว่าพอพับแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างขวางสะดวกสบายอเนกประสงค์ครับใครมองหารถ segment อยู่นะครับรีบมาจับไปเลยนะครับถ่ายนะครับตัวโครงสร้างเห็นไหมครับว่ารอยสันหลังนะครับเดิมๆนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับรถเราทุกคันเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับผมเราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงนะครับมีเล่มจริงเอกสารจริงสามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างเลยนะครับภายในสวยออปชั่นจัดเต็มนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับคันนี้นะครับผมมีเล่มครบถ้วนนะครับถ้าคุณชอบสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาครับมาต่อมาครับดูภายในเลยครับเพื่อนๆมา คันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าออปชันเนี่ยครับผมจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ ลองดูกันครับ ภายในครับผมสวยกริบเลยใหม่ป้ายแดงครับ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัย power multi function มีแอร์แบ็กให้ครบถ้วน ปุ่ม push start แอร์ auto หน้าจอสกรีนมีฟังก์ชัน Navigator ให้ครบถ้วนเลยครับผมตัวนี้นะบอกเลยว่าน่าใช้มาก ส่วนตัวเบาะนะครับผมเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับ สภาพเนี่ยเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับ ถ้าคุณมองหารถครอบครัวใช้งานเน้นราคาถูก คุณภาพดี ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้ตอบโจทย์มากครับ และต่อมาครับแผงประตูดูเลยครับ มีคาร์บอนเคฟล่าให้ครบถ้วนเลยนะครับ คันนี้สภาพบอกเลยว่าสวยมากน่าใช้มากครับ ย้ำอีกครั้งว่าออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ล้านสามเกือบล้านสี่นะ วันนี้เป็นมือสองเราขายเพื่อนๆเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเพิ่งหลุดจองมาถ้าใครสนใจเนี่ยทักเข้ามาได้ครับ เบาะภายในสวยกว้างขวางมีแอร์หลังให้ครบถ้วนนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับรับประกันโครงสร้างเลยว่าเดิมจากโรงงานนะครับและต่อมาครับดูนะครับตัวโครงสร้างแกะนิดนึงนะครับเพื่อนนะโอ้โหค่อนข้างเหนียวและแน่นมากๆนี่เลยครับดูเลยเห็นไหม รอยเม็ดอาร์นะครับผมเดิมๆเลยนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาเพื่อนคันนี้นะครับขับขี่ดีออปชั่นหลักล้านแต่ว่าจ่ายเงินเพียงแค่ สี่แสนกว่าบาทเองนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก่อนซื้อนะครับมาลองขับได้เลยนะครับหลายคนถามมาว่าเราอยู่ไหนครับเราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับแถวพุทธมณฑลสายห้านะครับใครสนใจลองแวะเข้ามาครับเรามีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยคันทุกคันเนี่ยเป็นรถรถบ้านเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเราเนี่ยเปิดทำการทุกวันนะครับเปิด แปดโมงครึ่งปิด หกโมงเย็นนะครับจะซื้อจะขายจะเทิร์นนะครับผมเรารับหมดนะครับผมทักเข้ามานะเพื่อนนะดูเลยครับนี่ ย้ำอีกครั้งว่าคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับผมไม่ใช่ไฮบริดนะครับขับขี่ดีอัตราเร่งดีนะครับผมสวยกริบเลยฝาโปรงรอยซีลกาวแผ่นเพจของนิสสันอยู่ครบหมดนะครับถ้าใครชื่นชอบรถ segment นี้นะครับผมลองมาขับขี่คันนี้ดูนะครับขับขี่ดีออปชั่นจัดเต็มราคาก็ไม่แพง สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับที่สำคัญเนี่ยของเราเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับมีเล่มเอกสารครบถ้วนคุณสามารถตรวจสอบได้นะครับสวยกริบเดิมๆจากป้ายแดงครับและย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเพื่อนนะนะมา ห้องเครื่องจบไปนะครับผมสรุปเลยครับกับเจ้า NISSAN X-TRAIL คันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel Drive นะครับเป็นเครื่องเบนซินล้วนๆนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับรับประกันไมล์แท้ราคาครับออกใหม่ป้ายแดงเกือบล้านสี่วันนี้เป็นมือสองเราขายเพื่อนๆเพียงแค่ สี่แแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเป็นแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับที่สำคัญคันนี้สามารถผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปีหรือว่าแปดสิบสี่งวดนะครับและคันนี้เรานะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณนานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า สามหมื่น กิโล ซ่อมศูนย์นิสสันฟรีทั่วประเทศนะครับวันนี้นะครับขอฝากไว้ครับถ้าใครชอบสนใจทักเข้ามาครับไปกันครับสวัสดีครับ